วิธีตัดใจจากคนมีเจ้าของหนึ่งนะคะ นึกถึงใจเขาใจเรา เรื่องแบบนี้นะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกที่ยากที่เราจะควบคุม แต่ถ้าคุณลองคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายนั้นแล้วมีคนมาแย่งคนรักคุณไป คุณจะรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหน ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตสำนึกดีพอ คุณจะรู้ว่าการทำลายความรักของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ควรทำนะคะ ข้อสอง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ถ้าบังเอิญนะคะ คุณได้ไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของแล้ว ตอนแรกเนี่ยคุณไม่รู้นะคะ มันก็ไม่เป็นไร แต่พอคุณรู้แล้วเนี่ย คุณควรที่จะหยุดความสัมพันธ์ในทันทีนะคะ คุณควรที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ทำยังไงก็ได้นะคะ อาจจะพูดคุยกับคนคนนั้นว่า คุณอยากจะจบความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือว่าหายเข้ากลีบเมฆไปเลย ไม่ให้เขาได้ติดต่อหรือว่าส่งข้อความหาคุณนะคะ ข้อสามนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง เมื่อคุณเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะเสียใจเป็นธรรมดา เพราะคุณอาจจะมีความรู้สึกให้กับคนคนนั้น แต่คุณอย่าเสียใจนาน อย่าเศร้าโศกเสียใจนาน ไปฟังเพลงอกหักรักคุด มันยิ่งจะบั่นทอนจิตใจคุณนะคะ ให้คุณพยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อน หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข คุณจะสามารถลืมเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะ ข้อสี่ เปิดใจนะคะ ให้คุณคิดว่ายังมีคนโสดในโลกนี้อีกมากมาย พร้อมที่จะดูแลคุณ และเป็นคู่ชีวิตที่ดีพร้อมสำหรับคุณนะคะ และนี่ก็คือ สี่ วิธีที่คุณจะสามารถตัดใจจากคนที่มีเจ้าของได้ ถ้าใครนะคะ มีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะคะ